อ้าวพี่น้องมาอีกเป็นคลิปต่อไปเนาะจ้าเอามาไว้นี่ มีรายการคุณแม่ซื้ออันหมวดนี่ให้รายเงินเพิ่นให้ให้เพิ่นคืนเนาะเรียบร้อยแล้วล่ะเนาะเขาเว้าอีหยังนิดหนึ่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 งเออเอามาเทนไม่นะเขาเว้าเกี่ยวกับคอมเมนต์นะเด้อพี่น้องเด้อพอดีว่าเพิ่นเม่นมาแล้วเพิ่นเพิ่นลบถิ่มนะก็เลยตอบบ่ได้ก็เลยสิมาตอบอยู่ในคลิปแบบนี้นะรูปดอกไม้สีอ่านะดอกรูปดอกอันดอกบัวเอื้อยผู้หนึ่งเขาละว่าเอื้อยผู้หนึ่งหรือสาวบ่ฮู้เนาะบ่ฮู้อายุเพิ่นน่ะนี่ก็เพิ่นก็เป็น เอฟ ซี นี่แหละเพิ่นก็ว่าแม่นเนาะสาวอ้นเนาะอยู่แบบสวยๆเขาเฮ็ดหยังเจ้าบ่ได้ดอกแต่แต่อิจฉาอยู่หน้าจอนั่นแหละสวยเข้าไว้เป็นกำลังใจให้เสมอจ้าขอบคุณเด้อจ้าขอบคุณหลายๆผู้ที่เป็นกำลังใจให้เนาะแล้วก็มีเพิ่นผู้อันดอกบัวนี่แหละนะเพิ่นมาตอบว่าทำไมถึงคิดว่าคนที่เขาด่าเขาอิจฉาคะว่าซั่นอันนี้ก็ต้องถามตัวเจ้าเองเด้ออันนี้ก็เป็นหยังถึงด่านะสภาพหน้าตารูปร่างแบบนี้ความเป็นอยู่ก็อย่างที่เห็นข้อยก็มีความสุขดีได้แหละอยู่กับลูกกับหลานอยู่กับแม่ข้อยบ่ได้ไปเบียดเบียนไผแต่ข้อยด่าเฉพาะคนที่ว่ามาด่าข้อยเนาะที่ถ้าข้อยเม่นด่าตอบกลับไปนะที่ที่ข้อยด่าตอบกลับคืนคือซุมเจ้าเขามาเม่นด่าเด้ออันนี้เด้อรูปร่างหน้าตาก็เป็นแบบนี้รูปร่างหน้าตาเจ้าได้เป็นแบบใดเป็นอะไรแหละมีเขาบ่เป็นอะไรหน้าตาคนนี่หน่อยให้มันคือกันมันก็เอาน้ำคือกันเบิดไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอืมรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้แบบนี้ความเป็นอยู่ก็อย่างอย่างที่เห็นกะข้อยว่าความเป็นอยู่ข้อยก็อยู่ดีอยู่ได้ใครกว่ากะอีกหลายอีกครอบครัวก็อยากซ้ำข่อยนี่ก็มีเนาะอืมแบบซี่ซะคนที่ลำบากกว่าข่อยก็มีคนที่รวยก็มีเนาะแต่ว่าคนที่เม่นมากข่อยก็บ่ข่อยก็บ่เห็นว่าเจ้ารวยส่ำใดข่อยก็บ่ฮู้เนาะตัวนี้ถึงเจ้าสิรวยล้นฟ้าเจ้าก็บ่ได้มาให้ข่อยกินเนาะโอเคอืม อืม การงานก็ไม่มีเป็นหลักเป็นแหล่ง ข้อยก็อาศัย YouTube นี่แหละ หลักแหล่งข้อย อืม ถ้า YouTube บ่ได้เงินข้อยก็ไปหาเฮ็ดงาน ถ้า YouTube บ่บ่มีเงินก็ไปเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีไผปล่อยตัวเองอดตายเด้อ แม้แต่สัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงนี่นะ ถ้าผู้เจ้าบ่ให้อาหารอาหารมันก็ไปหากินหม้องนั้นหม้องนี้ สัตว์ก็ยังบ่ปล่อยตัวเองตายก็ยังไปกินเฮือนนั่นเฮือนนี้ ก็ยังไปหาเขี่ยตามป่าตามดงไป ว่าพื้นไก่เป็ดก็ได้ ว่าสิซะ คือสิ่งที่มีชีวิต อืม มันต้องดิ้นรน บ่ปล่อยตัวเองตายเนาะ อืม โตบาดนี้เนาะ ไม่มีหลักมีแหล่งนั่นแหละว่าสิล่ะ อันนี้แหละหลักแหล่งข่อย ถ้าบ่มี YouTube ข่อยก็ไปหาเฮ็ดงานคือข่อยบอกนั่นแหละ ตรงตรงไหนเหรอคะที่ทำให้คนเขาว่าอิจฉา ข่อยก็บ่จักคือกัน จักสิถามไผดีตรงนี้ ข่อยก็บ่จักคือกัน หั้นนะ จักเขาเขาด่าข่อยเกลียดข่อยเพื่ออิหยังหั้นนะ เกลียดข่อยเฮ็ดหยังเกลียดข่อยเพื่ออิหยังเพราะว่าข่อยบ่ได้เฮ็ดอิหยังให้ ข่อยบ่ได้เฮ็ดอิหยังให้เด้ ข่อยเฮ็ด YouTube ขึ้นมานี่ก็ เอฟ ซี เป็นคนรู้จักก่อน ซุมเจ้าเป็นรู้จักก่อน ผู้เพิ่นดีก็ดี ผู้เพิ่นบ่ดีก็คือว่านี่แหละเม่นมาด่าหั่นเพราะหยังบาดนี้ เพราะปากมันว่าซั่นเด้ <laughs> ก็อยากหัว เพราะปากมันไงว่าซั่น เว้าแนวนี้ได้ เขาด่าเพราะปากมันไง อ้าว ก็ปากคุณมาด่าเขาก่อน <laughs> แม่นบ่ อืม ปากซุมเจ้ามาด่าแท้ข่อยก่อน นะ ถึงเนี่ยจะเป็นเป็นแต่ตัวหนังสือ แต่มันก็ออกมาจากมันสมอง และหัวคิดแล้วก็มือพิมพ์ลงไป อืม เพราะว่ามันเว้าบ่ได้ด่าปัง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 กันอย่างนี้นะอืม มันก็ได้ไม่เนาเนาะ อืมเพราะปากซุมเจ้าคือกัน โอเค อืม ฮอดไสแล้วบัดนี้ ถึงไม่คิดว่ามีคนเขาด่านางใช่ไหม ให้คนเขาอิจฉา ตรงไหนเหรอคะที่ทำให้คนเขาอิจฉาเพิ่นว่า อืม ข้อยก็บ่จักคือกันแล้ว อืม หรือว่าอยากได้วิวบ่อยากได้ช่องหรืออะไรจังหวะ หาเอาไปเว้าหรือว่าจั่งซั้นก็บ่แม่นคนดัง ถามว่าดังบ่บ่แม่นดอกบ่ได้ดัง แต่ว่าก็สุดแต่คนอยากเอาไปเว้าเนาะ อืม ไม่คิดว่าคนอื่นเขาด่านางเพราะ เขาเกลียดนางหรอกเหรอ เกลียดเพราะอะไรคะ เราไม่ได้รู้จักกัน อืม เราไม่ได้รู้จักกัน เฮาบ่รู้จักกันว่าซี่ซะเนาะ ว่าภาษาลาวกะ ภาษาไทยก็เราไม่รู้จักกัน แค่ดูเฉยๆก็เกลียดแล้ว อืม ถ้าคนเกลียดเขาจะไม่ดู ถ้าคนสร้างเขาสิบ่เบิ่งว่าซี่ซะอ่ะ แปลเป็นสองทางเนาะพี่น้อง อืม อย่างเช่นข่อยสั่งอีก้อเนาะอีคอข่อยมักแบบนี้ อีก้อนี่ข่อยบ่เบิ่งเด้ออีกอ อืมนามสมมติ ข่อยสิเบิ่งอีคอบัดนี้อีก้อข่อยสั่งเด้ อืม ข่อยสิพยายามเลื่อนหนีทันที ข่อยสั่ง แต่สั่งแบบซุมเจ้าแบบสั่งจมปัก กูเกลียดมึงกูกูจะเอามึงให้จมดินกูจะเกลียดมึงทั้งๆที่กูไม่ได้รู้จักมึงด้วยซ้ำนะ อืมแต่กูเกลียดมึง แบบนี้ อาจจะเป็นลักษณะนั้นสมองซุมเจ้านะ อืม เฮ็ดวิธีใดก็ได้นะ หาพรรคหาพวกซอยกัน เฮ็ดวิธีใดก็ได้ เพื่อถล่มเพื่อลุ่มด่ามัน เพราะกูเกลียดมันอีนี่ มึงพูดมา อันด่ามันยังไงเออเราก็ไปกดไลค์ให้กันช่วยกันเพราะกูเกลียดมัน แบบนั้น แค่นี้ เด้อพี่น้องแค่นี้แค่ว่ามาเบิ่งข่อยแล้วก็เกลียดข่อย อืม เหตุผล เพราะว่าเขาเกลียดนางอืม เกลียดเพราะหยังเพราะว่าข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังให้ครอบครัวซุมเจ้า เฮ็ด YouTube นี่ล่ะข่อยเป็นคนนำเสนอออกมา สิ่งใดที่บ่มักสิ่งใดที่บ่อันนั้นก็แค่บ่เบิ่ง เนาะมันก็หลายช่องอยู่ให้เลือกช่องทาง เดี๋ยวนี้เขาแฮงเฮ็ด YouTube หลายหลายต่อหลายช่องเนาะ มีทางเลือกหลาย ถ้าข่อยบ่มี YouTube หาบ่มีรายได้แล้วอะสิซะเราก็ต้องดิ้นรนหาเฮ็ดงานทางอื่น ต่อเนาะต่อเนาะ เพราะเขาเกลียดนางบ้างล่ะเนาะฮอดเกลียดนี่ เหรอคะเนาะ ไม่มีใครเขาอิจฉานางหรอกค่ะว่าซั่น แล้วเฮ็ดเพราะหยังจ้ะ เฮ็ดเพราะเกลียดนะพี่น้อง บ่ได้อิจฉาแต่ข่อยเฮ็ด ข่อยด่าเจ้าเพราะข่อยเกลียดเจ้าข่อยด่าเจ้าเพราะข่อยซังเจ้า ข่อยเกลียดเจ้าข่อยถึงด่าข่อยซังเจ้าข่อยถึงด่าเจ้า แล้วคนประเภทนี้เขาเขาเอิ้นคนดีบ่ คนประเภทนี้นะ คนประเภทแบบนี้เขาเอิ้นคนดีบ่ล่ะ อืม เม่นมาด่าเขาเขาด่ากลับ ว่าเขาบ่ดีเด้อืมว่าเจ้าของช่องบ่ดีได้อืม คนเฮ็ด YouTube บ่ดีได้ มีมีมีแต่คนเม่นมาคนเบิ่งหั้นนะดีคนที่เม่นมาด่าอันเขาหั่น ดีขอค่าห้าก็ได้ยินนี่แหละ พอมาเฮ็ด YouTube นี่เชื่อบ่ ข่อยได้ฮู้สันดานคนน่ะหลาย ฮู้ลึก สันดานคนข่อยมาฮู้ข่อยเฮ็ด YouTube แต่เก่าข่อยก็โง่ๆได้ บ่บ่ค่อยฉลาดปานใดหั้นนะ ข่อยมาเฮ็ด YouTube นี่ข่อยฮู้ฮู้นิสัยใจคอคนหลายเติบว่าซี่ซะ เริ่มเริ่มแบบแข็งแกร่งขึ้นกว่าเก่าแต่เก่ายอมรับว่าอ่อนแอดีได้ อ่อนแอ อันนี้ก็คือว่าตัวเองแข็งแกร่งขึ้นหลายเติบได้ เขตมาเฮ็ด YouTube เขตมาฮู้จักนิสัยใจคอคน บ่ว่าคนที่จะเข้ามาหาเฮาบ่หรือว่าคนที่จะพิมพ์มาหาเฮาฮู้แม้แต่นิสัย เอฟ ซี คนนี้เป็นแนวนี้คนนี้เป็นแนวนี้ อีเมลแนวนี้มักเม่นแนวนี้อีเมลแนวนี้มักเม่นแนวนี้ฮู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 ้ลึกปานนั้น เฮาเข้าไปอ่าน อ่านแล้วมันเถอะมันเฮ็ดให้เฮาฮู้ถึงว่าเออคนผู้นี้เป็นแบบนี้แบบนี้นะ แต่ นี่แต่เขาด่านางเพราะเขาเกลียดปากนาง ค่ะว่าซั่น อันนี้คือคือย่อเอาแต่ตัวเองเด้อพี่น้องเด้อคือคือย่อเอาแต่หางตัวเองว่าจังซี่ซะ คือควายขี่มันก็ย่อหางมันเนาะว่าซี่ซะ บ่คิดว่าตัวเองหาด่าเขามาก่อนนะทั้งๆที่ว่าเฮาเฮ็ด YouTube นี่คนเฮ็ด YouTube จะบ่ฮู้เด้ว่า อ่าคนที่เม่นมานี่จะอยู่ไสจังหวัดใดหรือว่าบ้านเมืองอยู่ไสนี่บ่ฮู้เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ บ่ฮู้อีหลี อืม เฮาเฮาเม่นเฮาโพสต์ลงไปนี่ คนนั้นคนนี้เม่นเข้ามานี่เฮาจะบ่ฮู้ว่าคนคนนั้นน่ะอยู่ไสหรือว่านอกจากว่า
ตั้น
เฮามีเงินแหละให้อันหมวดอัน คอมพิวเตอร์เขาจิ้มเข้าไปเนาะ ในอันอีเมลตัวนี้ตั้งอยู่เขตอยู่ใดเนาะ จี พี เอส เขาอีสังนี่แหละเขาก็บ่จักแต่ข้อยบ่เฮ็ดดอกมันเสียเวลามันไร้สาระสิ้นดี คือเวลาข้อยทำมาหากิน ข้อยก็บ่ได้เอาเงิน เล็กๆอันน้อยนิดของข้อยไปเสียเวลาของของพวกพันนี้ จังว่าปล่อยเขาเฮ็ดอยู่เท่าคุมื้อนี้เนาะอืม มาซื้อขนมให้ตาแม่กินดีกว่า สีซะ คนที่มาด่าเขาเอิ้นว่าคนประเภทใดน้อนี่ คิดซอยข่อยหน่อยพี่น้อง มาเม่นด่าคนนี่เอิ้นคนประเภทใดมันเป็นกลุ่มนะหมวดนี่จะเป็นแก๊งแบบ ความคิดกับแบบลักษณะหรือสไตล์เดียวกัน คันแม่นว่ามาเบิ่งแล้วนะ คนแบบนี้ก็ บ่ว่าไปซ่องใดก็สิไปป่อนปั่นซ่องนั้น บางคนบางคนก็เว้านี่หวานหวานเลยพี่น้องเอ้ยโทรมา เว้าหวานวิดีโอคอลกันพู้นแล้ว อยากไปเล่นน้ำเด้สาวอ้นเอ้ยเดี๋ยวข้อยสิไปเล่นน้ำเด้อ ข้อยสิกลับ กลับบ้านนะข้อยสิไปเล่นน้ำเจ้าจั่งซั้นจั่งซี้
ปีปีปี
พอวางสายปุ๊บ ไปเม่นด่าใน YouTube พี่น้องเอ้ย แหลก ก็ซื้อกัน ซื้อใน YouTube ก็ซื้อกัน Facebook หาอันเดียวกันเลย อืม ก็จนว่าเออคนนี่ต้องมีแบบนี้เลยเนาะ แบบนี้เลยเนาะว่า จังสั้นนะอืม แต่มีอีกกลุ่มหนึ่งอีกพี่น้อง ว่าแต่ว่าเฮานี่เป็นขอทาน แต่ เอฟ ซี บางกลุ่มก็ขอทานเองซะเอง อืม ขอทานซะเองว่าจังซี่ซะ อืม หลายคนช่วงข่อยเฮ็ดอันคลิปตอนบูมบูมเฮ็ดเฮือนนี่แหละ ขอโทรมาขอเงินเลี้ยงลูกบ้างแหละบ่มีเข้ามาบ้างแหละอย่างงี้ยังมีหลายคนเลยแหละ อืม คนก็ให้ให้แน่บ่ให้แน่ว่าจังซี่ซะเพราะว่าเขาขอได้อันนั้นได้ เขาขอตรงๆเลยได้เขาโทรมาขอหรือว่าแชทมาขอ บางทีก็เว้าลักษณะว่ายืมเนาะบางที เอฟ ซี กับ เอฟ ซี นำกันที่ว่าเขามาหาอ้น เอฟ ซี ที่ว่าทานผู้ใหญ่ใจดีที่เคยให้เฮาเขาก็อ่า เขาไปจิ้มเนาะอยากฮู้ Facebook ผู้ใหญ่ใจดอกใจดีแต่ก็ทำเป็นขอเพิ่นพุ่นไปโดยตรงพุ่นแนวนั้นก็มีได้เพราะว่าเพิ่นก็เคยบอกมาเขาเป็น เอฟ ซี อ้น เขามาขอเงินอย่างสั้นอย่างซี่ก็มีเนาะพี่น้องเนาะมันก็หลายอย่าง แต่ข่อยข่อยกล้าเว้าว่าข่อยบ่ได้ขอนะเพิ่นให้ที่ว่าเฮ็ดเฮือนซอยเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานในจำอีกจำนวนหนึ่งหลายๆคนที่ตุ้มโฮมที่ผ่านมาก็ขอบมุกขอบใจ เพิ่นให้ด้วยความเต็มใจ คืออ้นบ่ได้เอ่ยขอ คนที่เอ่ยขอน่ะก็คนที่เว้าเว้าเว้าให้เว้าให้ข่อยนี่แหละ อืมแล้วก็ฝากนำเด้อเกลียดข่อยซังข่อยก็อย่าเบิ่งอืมเบิ่งแล้วแล้วมาเกลียดมาซังน่ะมันสิเป็นทุกข์ทุกข์ในสายตาเจ้าทุกข์ในจิตใจเจ้ามีความเจ้าเจ้าบ่มีความสุขเอาเวลาไปเลี้ยงลูกของเจ้า ดีเลยมีเวลาของข้อยก็ได้หาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานข่อยไป โอเคจ้ะอืมของใจหยังก็พิมพ์มาอย่าเผาลบโอเคเนาะสวัสดีจ้า